ลอยเบ็ดไว้ข้างเรือท่านผู้ชม โดนเขาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ฝรั่ง
ดึงลูกทุ่น
บอยบอย
ดึงลูกทุ่น ตกน้ำลงไปเลยครับท่านผู้ชม ดีนะครับที่ ใช้ขดที่ลอยน้ำได้ <coughs> ยางขาดเลยครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ยางที่มัดไว้ขาดเลยครับผม ของใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ ใส่มาวิ่งตักให้ไหมนะ วิ่งวิ่ง โอ้ จะเป็นปลาอะไรครับท่านผู้ชมคิดว่าครับ นู่นเห็นไหมครับ
โอ้ผมยินครับ
เห็นไหมครับผม
ผมยิน
อยู่ไกลๆครับผมเห็นหรือยังครับ กระพงหิน โอ้ดึงแรงมากครับท่านผู้ชมครับ น้องก็ดึงแรงมากครับ ตอนนี้ยังไม่หันหัวกลับมาเลยครับผมแรงยังเยอะครับท่านผู้ชม น้องเขายังแรงเยอะ ให้เลี้ยงสายเองครับผมต้องหัดให้เลี้ยงของใหญ่เองครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อ่อนแรงมาแล้วครับ อ่อนแรงมาแล้วครับผม
ฝรั่ง ดูกัน
ไม่ปื้อไม่ปื้อเลี้ยงไปนะ ตอนนี้ไต่ต้องมาช่วยครับ
หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
ลูกมือครับลูกมือ ตอนนี้ต้องเป็นลูกมือก่อน หัดให้เลี้ยงสายเองครับท่านผู้ชมครับ ของใหญ่ๆต้องหัดเลี้ยงบ้างครับผม
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วดำมาแล้วครับ แรงเยอะแรงยังเยอะ ไอ เบรกให้แน่นหน่อยเดี๋ยวมิดนะ ขาวมาเลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเขาก็อ่อนแรงครับ ใหญ่ครับ น่าจะไซส์3ไซส์3ไซส์4แน่เลยผมว่า
อยากลาดเลยมันนะ สู้เลย
เวียนครับท่านผู้ชมโอ้ยดูครับแรงโอ้โหแรงเขาเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
ไอ้นั่นนะ
<coughs> แรงเขาเยอะจริงๆเลย นะ คนจะตักก็คอยอยู่ครับท่านผู้ชม โดนครับ โดนจนได้ โดนจนได้ ไซส์ 2
กลืนร่องตาเลยครับ
ไซส์ 2 ครับท่านผู้ชม
กลืนร่องตาเลย
เออ กลืนว่ะ น้องก็ชอบกลืนว่ะ สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม ยกขึ้นใน อ่ะ หันหน้ามา แป๊บๆ อ่ะ โอเค